สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เรามาที่สุขุมวิทซอย 11 มาทำอะไรมากินบุฟเฟ่อร่อยๆที่โรงแรม Aloft นะ เดี๋ยวอยู่ปากซอยมามีตุกตุกมารับได้นะคะโทรไปเดี๋ยวไปดูกัน
ใช้รถบริการของโรงแรมแล้วก็ขึ้นไปที่ห้องอาหาร Crave ชั้น 8 เลยค่ะ โปรโมชั่นวันนี้ก็จะเป็น Seafood Dinner Buffet นะคะ Highlight ก็จะเป็น Seafood on iced แล้วก็ seafood grill ที่เราสามารถสั่งได้ไม่อั้นเลยค่ะ ไปดูรายอาหารกันเลย นอกจากซีฟู้ดที่เป็น Highlight แล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีอาหารพร้อมรับประทานอื่นๆ อีกเยอะแยะเลย แล้วก็จะมี station ของพาสต้าที่ปรุงร้อนๆมาเสิร์ฟตามที่เราสั่งได้เลยค่ะ พร้อมแล้วไปชิมกันเลย
มาแล้วจ้ากั้งจ้า ดูกั้งดูกั้งที่นี่นี่นี่
ไม่มีอ่ะ อันนี้ไม่เป็นคาเฟ่หรอฉันกินด้วยนะ น้ำจิ้มนะ โทษนะคะจะรบกวนไหมน้ำไม่ได้สั่ง
กุ้งแม่น้ำจ้ากุ้งแม่น้ำ
มันร้อนๆแล้วแบบ
บานอฟฟี่มั่ง
อิ่มแล้วก็ไปกินขนมหวานของที่นี่กันค่ะ ทั้งหมดที่เห็นนี้นะคะ คุ้มมากในราคาท่านละ 750 บาทเน็ตนะคะ รวมน้ำดื่มแล้วนะคะ อย่าลืมมากันนะคะ